วันนี้จะพูดถึงหนังเรื่องไอ้สากเหล็กนะครับที่ออกฉายเมื่อ สี่สิบแปด ปีที่แล้ว สมัยนั้นนะครับ ชื่อไอ้สากเหล็กนี่คนก็สงสัยนะครับว่าทำไม ต้องเป็นไอ้สากเหล็กนะครับแต่ว่าคนที่ดูหนังจนจบนี่หายสงสัยครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ดูหนังก็ตั้งข้อสงสัยไปทั่ว บางคนก็สงสัยว่าจะเกี่ยวกับอำเภอสากเหล็กที่จังหวัดพิจิตรหรือเปล่า เพราะว่าที่นั่นมีอำเภอชื่อสากเหล็ก พระเอกจะเป็นคนที่พิจิตรหรือเปล่านี่ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะครับในใบปิดหนังจะเห็นคุณกรุงศรีวิไลถือสากนะครับเป็นอาวุธในการต่อสู้ แล้วก็ไม่ใช่สากธรรมดานะครับแต่ว่าเป็นสากเหล็กนะครับนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาของชื่อเรื่องไอ้สากเหล็ก หนังเรื่องนี้สร้างโดยเกิดผลภาพยนตร์นะครับโดยคุณพฤหัสเกิดผล คุณนฤมลเกิดผลนั้นเป็นผู้อำนวยการสร้าง ส่วนผู้กำกับการแสดงก็คือคุณ อนิรุทธนุชไพโรจน์ โดยหนังเข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังแอมบาสเดอร์ เมื่อวันที่สามเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับพระเอกของเรื่องก็จะเป็นคุณกรุงศรีวิไลนะครับส่วนนางเอกจะเป็นคุณนวรัตน์ยุคตนันท์แล้วก็ยังมีคุณไพโรจน์ใจสิงห์ส่วนผู้ที่รับบทเป็นผู้ร้ายหรือว่าเจ้าพ่อของเรื่องนี้นะครับก็คือคุณ เกชาเปลี่ยนวิถีนะครับ ในเรื่องนะครับคุณกรุงศรีวิไลจะชื่อตะแบกตะลุมบอลส่วนคุณสมภพเบญจาธิกุลที่สวมนวมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะชื่อว่ารุ่งตะลุยแหลกนะครับสองคนนี้จะเหมือนกันตรงที่ ถูกกดดันโดยคุณเกชาเปลี่ยนวิถี เจ้าพ่อท้องถิ่นที่นี่แหละครับในเรื่องคุณเกชาจะชื่อว่าคุณบรรลือส่วนคุณรุ้งลาวัลย์ที่ยืนอยู่ข้างๆคุณเกชานั้นจะชื่อว่าชดช้อยนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับก็คือเจ้าพ่อเกชาหรือว่าเจ้าพ่อบรรลือคนนี้แหละครับไม่ชอบใจบรรดาผู้ที่เป็น ปลัดอำเภอเป็นนายอำเภอที่คอยขัดขวาง การค้าของเถื่อนของคุณเกชาก็เลยสั่งเก็บนะครับ พอสั่งเก็บแล้วทีนี้คุณสมภพนี่ก็มาตามหาญาติที่เป็นปลัดนั่นแหละครับ แต่ว่าไม่รู้จะทำอย่างไรเผอิญได้คุณกรุงศรีวิไล เข้ามาช่วย และในขณะเดียวกันนะครับทางการก็แอบส่ง ทั้งปลัดอำเภอทั้งผู้กองนะครับทั้ง นายอำเภอนี่เข้ามาเรียกว่า เข้ามาเป็นชุดนะครับ สี่ห้า คนเพื่อที่จะให้เข้ามาสืบดูพฤติกรรมของคุณเกชาแล้วก็หาทางที่ จะจับกุม ในภายหลังเพราะเรื่องก็จะเหมือนหนังไทยทั่วๆไปนั่นแหละครับที่ เราเคยคุ้นเคยกันมา มีการตั้งชื่อตัวละครนี้ให้ เรียกว่าให้สัมพันธ์คล้องจองกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมเองนั้นเคยได้ดูหนังเรื่องไอ้สากเหล็กอยู่แค่ครั้งเดียวนะครับสมัยที่ ยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็จำชื่อหนังจริงๆที่จำนี่เพราะว่า นอกจากจะเหมือนหนังบู๊ทั่วๆไปนะครับที่มีปืนนะครับยิงกัน มีคิวบู๊มีฉากตลกๆนะครับที่จำแต่ว่าตอนท้ายของเรื่องนะครับตอนที่เห็นคุณกรุงศรีวิไล เอาสากออกมาใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้กับฝ่ายผู้ร้ายนะครับ พอสู้กันไปได้สักพักหนึ่งที่แรกผมเองก็เฉยๆนะครับก็เหมือนสากทั่วไปนะครับแต่ว่าเป็นสากเหล็กนะครับ ก็ทิ่มไปทิ่มมาแล้วพอโจรตัวจริงๆ ก็เรียกว่าหมุนนะครับหมุนสากนั้นออกมาแล้วสากนั้นก็จะกลายเป็นปืนนะครับ ปืนนั้นก็ยิงผู้ร้ายเอาละครับทีนี้แหละครับเมื่อสากเหล็กกลายเป็นปืนนะครับ คนดูในสมัยนั้นนะครับเด็กๆอย่างผมในสมัยนั้นนี่ เห็นแล้วก็แบบอึ้งครับเอ้ยมีมุกนี้ด้วยหรือนะครับเพราะว่าในสมัยที่ดูหนังกลางแปลงนั้น อาจจะไม่เคยเห็นใบปิดหนังมาก่อนนะครับรู้แต่ว่าที่กระเป๋าฟิล์มเขาเขียนชื่อเรื่องว่าไอ้สากเหล็กก็ ก็นึกถึงเรื่องไอ้ควายเหล็กบ้างนะครับนึกถึงเรื่องอะไรที่เป็นหนังบู๊ธรรมดา แต่ไม่นึกว่ามุกของผู้ที่เขียนบทนะครับ จะให้สากเหล็กที่ว่านี้มีปืนซ่อนอยู่ข้างใน แล้วก็ใช้ปราบปราม ผู้ที่กระทำผิด ตอนท้ายของเรื่องนี่ออกแนวรักชาติที่หนึ่งนะครับเพราะว่าคุณเกชาเปลี่ยนวิถีนั้นก็ ค้าของเถื่อนทำลายชาตินะครับจริงๆเหล่า ในอำเภอหรือว่าตำรวจที่เข้ามาในพื้นที่นั้น ก็จะกันนะครับกันไม่ให้คุณกรุงศรีวิไลนั้นกับคุณสมภพเบญจาธิกุลซึ่งเป็นชาวบ้านนั้นเข้าไปร่วม ปฏิบัติการนะครับเพราะถือว่าเป็นคนนอกนะครับแต่ว่าทั้งสองคนนั้นก็บอกว่า เขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับที่อยากจะช่วยเหลือชาติแล้วก็ ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม มาตลอดนะครับบรรดาข้าราชการตำรวจ ในอำเภอปลัดอำเภอก็เลยยอมให้ทั้งหมดนั้นได้ร่วมขบวนการที่จะปราบปรามแต่ว่าท้ายที่สุดนั้น คุณเกชาเปลี่ยนวิถีก็ถูกคุณลุงลาวัลย์ศรีปฏิมากูลซึ่งเป็น คู่ขานั้นซึ่งพยายามจะให้เลิกนะครับที่จะคิดร้ายทำลายประเทศชาตินะครับให้เลิกแล้วก็แต่ว่าคุณเกชันนั้นไม่เลิกนะครับก็ถูกคุณลุงลาวัลย์นั้นยิงตายนะครับ ที่เล่าให้ฟังนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้หนังเรื่องนี้นี่ไม่มีให้ดูนะครับ ฟิล์มที่เป็นกากฟิล์มนั้นก็แทบจะไม่เคยพบเลยนะครับ แล้วในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั้นเป็นช่วงที่ ยังไม่เกิดระบบวิดีโอเทปขึ้นมานะครับ พอไม่มีวิดีโอเทปก็จะไม่มีใครเอาฟิล์มไปฉายลง ในเทปนะครับเอาเก็บไว้นะครับเพราะคิดว่าถ้าเป็นหนังเก่าแล้วจะไม่มีคนดูนะครับก็เลยทำให้หนังเรื่อง ไอ้สากเหล็กที่ผมต้อง มาเล่าแล้วก็พยายามจะหาภาพนะครับซึ่ง มีใบปิดมีเรื่องย่อจากหนังสือดารามี เฟซบุ๊กของคุณสธรลงไว้เป็นภาพนะครับก็เอามาประกอบนะครับเพื่อที่จะให้ท่านที่ เคยได้ยินชื่อ หรือว่าเคยดูแต่ลืมไปแล้วนะครับหรือว่ายังไม่เคยดูได้เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับเพราะว่า ถ้าเราจะฉายแต่หนังที่มีฟิล์มเหลือ มีการทำเป็นวิดีโอเทปเป็นซีดีเป็น ดี วี ดี นะครับก็จะมีหนังไทยอีก เรียกว่าหลายร้อยเรื่องนะครับที่จะต้องสูญหายไปจากโลกของข้อมูลนะครับ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องมาเล่าสู่กันฟัง แรกๆนี่ก็จะเล่าเฉพาะหนังที่ตัวเองเคย ประสบมาเคยได้ดูนะครับก็เอามาเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเล่าไปนะครับทีละเรื่องสองเรื่องสลับกับการฉายหนัง ที่มีภาพจากฟิล์มเหลืออยู่นะครับสำหรับวันนี้ เรื่องไอ้สากเหล็กนะครับเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เคยดูในสมัยเด็กๆแล้วก็ ยังจำได้นะครับโดยเฉพาะฉากที่สากเหล็ก กลายเป็นปืนเรียกว่าจำแล้วก็อยากดูแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่มีให้ดูแล้วนะครับ